สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมก็พามาชมที่บัณฑิตยูนิเวิร์สนะครับแล้วก็ผ่าท้ายดูรอบๆหน่อยก็ได้ วันนี้ก็มีแฟนๆมาหลายคนเลยนะครับที่นี่ <laughs> แล้วก็ถ่ายดูวิวนิดหน่อยวันนี้อากาศดีมากเลย ดูวิวฝั่งโน้นแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้เราจะมีคอนเทนต์ดีๆนะครับมีเรื่องของ สามวิธีทำยังไงสิ่งที่ไม่ควรกินถ้าคุณอยากจะมีสุขภาพดีนะครับแล้วนี่ก็คือชื่ออะไรนะ
อังค่ะอังคณาค่ะ
อังคณาโอเคคืองี้พอดีอังคณาเนี่ยเป็นแฟนคลับแล้วก็มาให้เซ็นนะครับแล้วก็มาเล่าเรื่องหนึ่งที่ผมประทับใจมากเลยก็คือเรื่องของเธอบอกว่าเธอเป็นมะเร็งเต้านมนะครับแล้วผมบอกตอนนี้คิดว่าหายแล้ว
ค่ะ มะเร็งเต้านม
นะครับดูหน้าตาก็แบบดูสดใสนะดูไม่เหมือนคนที่แบบมี
ค่ะ
โรคร้ายอะไรเงี้ยครับดูท่าทางแบบสดใสผมก็ถามว่าเอ๊ะแล้วทำยังไงเนี่ยมะเร็งเต้านมถึงหายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราบอกผมว่าอะไร
อังก็บอกว่าอันเนี้ยค่ะอังมีคือมีซีดีของอาจารย์หลายอันแต่ว่าอันเนี้ยเป็นอันที่อังแบบว่าเฮ้ยเห็นพอไปฟังแล้วมัน โอเคมากเลยเพราะว่าอาจารย์พูดถึงเรื่องสุขภาพอะค่ะอาจารย์ตอนนั้นอาจารย์ป่วยแล้วอาจารย์บอกว่า
เออ อืม
คือถ้าเราไม่มีสุขภาพที่ดีอะเราก็ไม่สามารถทำอะไรหลายอย่างได้
อืม
ก็เลยมาฟังชุดนี้นะคะและสิ่งที่อาจารย์บอกก็คือว่ามันมีกฎ3อย่างควรที่จะหลีกเลี่ยงถ้าเรายังทำไม่ได้ก็คือค่อยๆทำนะคะก็มี3ตัวที่เป็นสีขาวที่อาจารย์บอกอะค่ะ
อืม ที่เป็นยาพิษสีขาว
ก็ ใช่ยาพิษสีขาวก็คือมีแป้งนะคะแล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็มีเกลือค่ะ
อืม อืม
คือตรงเนี้ยหนูก็พยายามลดลงแบบว่าบางทีตอนช่วงแรกๆอาจจะลดไม่ได้นะคะแต่ช่วงหลังก็ดีขึ้นอย่างเมื่อก่อนเป็นคนชอบกินขนมปังกับเบเกอรี่มากเลย
อืม อืม อืม
ตอนนี้ก็คือถ้าอยากกินอ่ะก็กินนิดหน่อยจะไม่ตุนเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็ดูท่าทางแบบเป็นคนอารมณ์ดีนะส่วนใหญ่ผมจะบอกเลยว่าส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะ
80% อ่ะที่ผมไปเรียนมานะก็คือ 80% มาจากจิตมาจากจิตและใจของเราจิตใจของเราเครียดหรือกังวลหรือกลัวหรืออะไรต่างๆหรือว่าจิตเนี่ยมัวแต่คิดลบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ที่เราเคลียร์ตรงนี้เนี่ยโรคร้ายต่างๆมันก็จะเริ่มเคลียร์นะครับเนี่ยผมแนะนำเลยชุดนี้ป่วยทำไมไม่จำเป็นนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะดีมากเลยค่ะ
ผมออกชุดนี้มาสองปีแล้วตัวผมเองก็ก่อนก็ป่วยบ่อยมากเลยนะครับแต่ว่าพอเข้าใจแล้วว่าอ๋อความป่วยของเราเนี่ยมันมาจากไหนนะครับมี basic บางอย่างที่เราไม่ควรกินเลยนะครับมี basic บางอย่างพื้นฐานบางอย่างที่เราไม่ควรกินแล้วก็เราต้องดูแลจิตใจของเราเองพอเรื่องนั้นเนี่ยโอเคแล้วเนี่ย โรคร้ายต่างๆมันก็กลับไปสู่สภาพเดิมคือร่างกายของเรากลับไปสู่สภาพเดิมที่เรียกว่าสุขภาพดีคือ default หรือว่าที่ปกติของเราเนี่ยก็คือสุขภาพดีอยู่แล้วถ้าเราไม่ไปทำร้ายมันด้วยความคิดลบถ้าเราไม่ไปทำร้ายมันด้วยกินยาพิษนะครับร่างกายก็จะกลับไปสู่สภาพเดิมนะครับเดิมสบาย
ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะคะว่าตอนนี้ถ้าเรายังไม่เป็นอะไรเราก็ควรจะแบบว่าทำตามที่ในชุดเนี้ยค่ะจะดีมากเลยค่ะอย่าให้มันเกิดก่อนถ้าเกิดก่อนแล้วบางทีถ้าสภาพจิตใจเราไม่แข็งแรงนะมันจะยิ่งแย่นะคะ
อืม อืมอืมอืม
ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่ออกซีดีมาหลายชุดที่ทำให้แบบมีกำลังใจและเกิดแรงบันดาลใจหลายอย่างค่ะ
อืม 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 อืมยินดี
ขอบคุณที่อาจารย์เป็นแสงสว่างให้คนไทยค่ะ
ยินดีมากครับยินดีมากครับ อันนี้ไม่ได้แบบเซตถ่ายไม่ได้แบบให้สคริปต์มานะครับ <laughs> อันนี้แบบว่าไม่ได้อยากจะขายของอะไรมากมายนะครับที่แต่ว่ามีคนที่ได้ผลลัพธ์จริงๆก็อยากจะเอามา แบ่งปันให้ทุกคนนะครับความรู้นี่อยากจะได้เพิ่มเติมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความผมก็สรุปย่อมาจากหนังสือหลายอย่างหนังสือฝรั่ง5เล่มนะครับที่มันเจ๋งๆเล่มนี้ป่วยทำไมไม่จำเป็นเนี่ยย่อมาจากหนังสือฝรั่งเช่นชื่อว่า Never Be Sick Again ที่ผมอ่านเองนะครับชื่อว่าก็คือไม่ต้องป่วยอีกเลยตลอดชีวิตทำยังไงไม่ต้องป่วยเลยตลอดชีวิตนะครับผมอ่านตอนนั้นตอนที่ตัวเองเนี่ยป่วยบ่อยๆนะครับแล้วก็ คิดว่าโอ้โหมันน่าจะตัวเองก็ไปใช้ได้ผลก็เลยน่าจะสรุปมาให้คนไทยได้รู้นะครับก็เลยสรุปมาใน audiobook ชุดนี้ชื่อว่าป่วยทำไมไม่จำเป็นมันขายดีมากเลยนะครับก็สามารถที่จะไปซื้อหากันได้นะครับใน bundit.org/shop นะครับ bundit.org/shop นะครับหรือไม่ก็สั่งมัน inbox Facebook ได้เลยนะครับโอเคสุดท้ายนี้เราสองคนก็ขอลากันไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันข้างหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค
ครับ สวัสดีครับทุกคนถ้าอยากติดตามข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จดีๆนะครับที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณที่จะแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณนะครับอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube Channel ที่นี่นะครับ ตอนนี้มีวิดีโอเกือบ300วิดีโอแล้วก็เปลี่ยนชีวิตหลายคนไปมากเลยนะครับความมุ่งมั่นของผมอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนคนไทยทุกคนเนี่ยได้พัฒนาชีวิตตัวเองเป็นแสงสว่างให้กับโลกนี้นะครับสุดท้ายนี้ขออวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ